بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับมีหัวข้อว่ามันฮุมเอาลียาอุลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเชคฮาฟิซอัลฮะกะมีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านถามบอกว่าผู้ใดกันที่เป็นวะลีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่าคนที่เป็นวะลีของอัลลอฮ์คือคนที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักนั้นพวกเขามีลักษณะเช่นใดนะครับเชคท่านตอบบอกว่าฮุมกุลลุมันอามานะบิลลาฮิวัตตะกาฮุวัตตะบะอะรอซูละฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะกาลัลลอฮุตะอาลาอะลาอินนะเอาลียาอัลลอฮิลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนซุมมะบัยยะนะฮุมฟะกาละอัลลซีนะอามานูวะกานูยัตตะกูน เชคตอบบอกว่าคนที่เป็นวะลีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือทุกคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ นั่นหมายความว่าคนที่เป็นวะลีนั้นจะต้องมีลักษณะประการแรกก็คือเขาจะต้องเป็นคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่าศรัทธาต่ออัลลอฮ์ในที่นี้แปลว่าศรัทธาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างถูกต้องและศรัทธาอย่างแท้จริงและเป็นการศรัทธาอย่างสมบูรณ์ด้วยใช่ไหมครับจะต้องศรัทธาอย่างอัลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องและแท้จริงและสมบูรณ์ วัตตะกาฮุสองจะต้องมีความยำเกรงต่อพระองค์ เพราะการอีมานนั้นจะต้องมาควบคู่กับความยำเกรงอยู่เสมอ คนที่มีอีมานแต่ไม่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั่นแปลว่าเขาไม่ได้มีอีมาน และคนที่มีความยำเกรงแต่เขามีอีมานที่ไม่ถูกต้องนั่นแปลว่าเขาไม่ได้มีความยำเกรงอย่างแท้จริงแสดงว่าสองสิ่งจะต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับวัตตะบะอะรอซูละฮูนะครับและก็จะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเคร่งครัดด้วยใช่ไหมครับนั่นหมายความว่านี่คือคุณลักษณะหรือหัวใจหลักของคนที่เป็นวะลีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเรารู้ถึง3ข้อนี้ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของคนที่เป็นวะลีของอัลลอฮ์เราจะรู้ว่า3ประการนี้มีตัวแปรที่สำคัญอยู่ที่อย่างหนึ่งนั่นคือความรู้พี่น้องเพราะอะไรเพราะเราจะไม่สามารถที่จะอีมานต่ออัลลอฮ์ได้เราจะไม่สามารถที่จะมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ได้และปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านรอซูลได้นอกเสียจากเราจะต้องมีความรู้ใช่ไหมครับและจะต้องเป็นความรู้ที่ถูกต้องด้วยนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกว่าคนคนนั้นคือคนที่เป็นวะลีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอะลาอินนะเอาลียาอัลลอฮิพึงรู้เถิดว่าแท้ที่จริงผู้ที่เป็นวะลีของอัลลอฮ์นั่นหมายถึงผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักเขาและเขาก็รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยคนเหล่านั้นพวกเขาจะไม่มีความเกรงกลัวจะไม่มีความหวาดกลัวใดๆและพวกเขาจะไม่มีความเสียใจใดๆทั้งสิ้น แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็บอกถึงลักษณะของพวกเขาไว้ในอายะห์ถัดมาบอกว่าพวกเขาคือบรรดาผู้ที่ศรัทธาและมีความยำเกรงนั่นเองนะครับแล้วอัลลอฮฺตะอาลายังได้กล่าวไว้ในอีกอายะห์หนึ่งบอกว่าอัลลอฮุวะลียุลลซีนะอามานุยุคริจุฮุมมินัซซุลุมาติอิลันนูรอัลลอฮฺบอกอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์คือผู้ปกครองพระองค์คือผู้ทรงดูแลบรรดาผู้ศรัทธาโดยที่พระองค์จะนำพวกเขาออกจากความมืดไปสู่แสงสว่างใช่ไหม ในขณะที่วัลลซีนะกะฟะรูเอาลียาอุฮุมุตตอกูตุยุคริจูนะฮุมมินันนูริอิลัซซุลุมาตอัลลอฮ์บอกว่าในขณะที่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้น มิตรของพวกเขาคือตอกูต พวกเขาจะคบหาตอกูตเป็นมิตรหมายถึงใครพี่น้องตอกูตตอกูตคือสิ่ง หนึ่งหรือใครก็ตามที่อ้างว่ารู้ในเรื่องเร้นลับนั้นหมายถึงพ่อมดและหมอผีจินและชัยฏอนเป็นตอกูตคนที่เรียกร้องให้ผู้คนมากราบไหว้ตนเองก็เป็นตอกูตเห็นไหมครับนี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นฉะนั้นผู้ปฏิเสธศรัทธาเขาจะยึดเอาคนเหล่านี้เป็นมิตรเป็นสหายเป็นผู้ที่คอยให้การช่วยเหลือเขา ซึ่งอัลลอฮ์บอกคนเหล่านี้ตอกูตเหล่านี้จะนำพาคนเหล่านั้น กลับออกจากแสงสว่างไปสู่ความมืดมิดหรือความมืดมนนั่นเองฉะนั้นอันนี้เป็นลักษณะที่บ่งบอกให้รู้ว่าหากว่าใครก็ตาม ที่เขาผูกมิตรกับผู้ที่เป็นตอกูต ใช่ไหมครับยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์พ่อมดหมอผีหรือคนที่อ้างว่ารู้ในเรื่องเร้นลับ หรือการกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นั่นคือลักษณะของคนที่เราสามารถที่จะการันตีได้ว่าเขาไม่ใช่วะลีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองหรืออีกในอีกความหมายหนึ่งก็คือใครก็ตามที่ข้องเกี่ยวอยู่กับเรื่องของชีริก นั่นจะไม่ใช่ลักษณะของคนที่เป็นวะลีอย่างแน่นอนอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอีกอายะหนึ่งบอกว่าอินนะมาวะลียุกุมุลลอฮุวะรอซูลุฮู วัลลซีนะอามานูอัลลซีนะยุกีมูนัสศอลาตะวะยุตูนัซซะกาตะวะฮุมรอกิอูน อัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงผู้ที่เป็นที่รักของพวกเจ้า และผู้ที่จะช่วยเหลือพวกเจ้านั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารอซูลของพระองค์และบรรดาผู้ศรัทธาซึ่งคนเหล่านี้พวกเขาจะมีลักษณะแบบไหนพวกเขาจะเป็นคนที่รักอัลลอฮ์รักรอซูลและรักบรรดาผู้ศรัทธานั่นหมายความว่าผู้ที่เป็นวะลีนั้นเขาจะต้องรักอัลลอฮ์ด้วยรักรอซูลด้วยแล้วก็รักบรรดาผู้ศรัทธาในความหมายในทางตรงกันข้ามใครก็ตามที่เขาไม่รักอัลลอฮ์แปลว่าไม่เชื่อฟังและไม่ปฏิบัติตามพระองค์ไม่รักรอซูลแปลว่าไม่เชื่อฟังและไม่ปฏิบัติตามรอซูลและไม่รักบรรดาผู้ศรัทธาที่รักอัลลอฮ์และรอซูลและอยู่บนทางนำที่ถูกต้องเนี่ยนั่นคือคนที่ไม่ใช่วะลีพี่น้องและลักษณะของคนที่เป็นวะลีลักษณะตามมาก็คือพวกเขาจะรักษาการละหมาดพวกเขาจะจ่ายซะกาตด้วยความเต็มใจและพวกเขาจะเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์และนอบน้อมต่อพระองค์อัลลอฮ์บอกว่ามัยยะตะวัลลัลลอฮะวะรอซูละฮูและผู้ใดก็ตามที่เขายึดเอาอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ใช่ไหมครับ และบรรดาผู้ศรัทธาเป็นที่รักแล้วเนี่ยใช่ไหมครับฟะอินนะฮิซบัลลอฮิฮุมุลกอลิบูนเพิ่งรู้เถิดว่าใครก็ตามที่รักอัลลอฮ์รักรอซูลและรักบรรดาผู้ศรัทธาชนเหล่านั้นแหละพวกเขาคือพลพรรคของอัลลอฮ์คือผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์และกลุ่มชนเหล่านั้นแหละที่พวกเขาจะได้รับกับชัยชนะนั่นเองนะครับฉะนั้นในอายะนี้ก็เป็นอีกอายะหนึ่งที่บอกให้เรารู้ถึงลักษณะของคนที่เป็นวะลีนั่นคือคนเหล่านั้นจะต้องรักอัลลอฮ์รักรอซูลและก็รักบรรดาผู้ศรัทธาพร้อมกันนั้นเขาจะต้องรักษาการละหมาดและก็ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์และก็จ่ายซะกาตด้วยกับหัวใจที่ดีงามหรือด้วยกับความเต็มใจที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับในหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่าอินนะอาลาอบีฟูลานไลซูลีบิเอาลียะวะอินนะมาเอาลียาอีอัลมุตตะกูนท่านรอซูลบอกแท้จริงลูกหลานของคนนั้น รอซูลระบุแต่ไม่ได้ระบุชื่อว่าใคร ลูกหลานของคนนั้นเขาไม่ใช่ผู้ที่ฉันรัก ลูกหลานของคนนั้นเขาไม่ใช่คนที่ฉันรักแต่ผู้ที่ฉันรักคือผู้ที่มีความยำเกรงแปลว่าคนที่ท่านรอซูลจะรักเขาเมื่อท่านรอซูลรักแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลารักฉะนั้นคนที่ท่านรอซูลรักคนที่อัลลอฮฺตะอาลารักนั่นคือลักษณะหนึ่งของคนที่เป็นวะลีฉะนั้นใครล่ะพี่น้องคือคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองโดยเหตุนี้ท่านฮัสซันอัลบอศรีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวบอกว่าอิดดะอากอมุนมะฮับบะตัลลอฮ์ฟัมตะนะ ฟัมตะฮะนะฮุมุลลอฮุบิฮาซิฮิลอายะห์ ท่านฮัสซันบัศรีพูดบอกว่าคนกลุ่มหนึ่ง เขาแอบอ้างว่าเขารักอัลลอฮ์ ดังนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจึงทดสอบคนกลุ่มนั้นด้วยกับอายะห์นี้อายะห์ไหนพี่น้องกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮะฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮุวะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุมอายะห์ไหนมุฮัมมัดจงกล่าวเถิดว่าหากพวกเจ้ารักอัลลอฮ์ ใครที่แอบอ้างว่ารักอัลลอฮ์กล่าวอ้างว่าเขารักอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะทดสอบคนเหล่านั้นด้วยกับอายะห์นี้บอกว่าหากพวกเจ้ารักอัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนีพวกเจ้าทั้งหลายจงปฏิบัติตามฉัน อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศกับกลุ่มชนเหล่านั้น ใช่ไหมครับหากว่าพวกท่านรักอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างแท้จริงแล้วจงปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะเมื่อใดก็ตามที่พวกท่านปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านรอซูลอัลลอฮ์ตะอาลาจะรักพวกท่านและจะอภัยในความผิดให้แก่พวกท่านนั่นเองทำไมพี่น้องเพราะวะลีของอัลลอฮ์จะต้องเป็นคนที่รักอัลลอฮ์และเมื่อนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะรักเขานั่นเองและมีคำพูดอีกคำพูดหนึ่งพี่น้องที่ท่านอิหม่ามชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวบอกว่าอิซารออัยตุมุรรจุลยัมชีอะลัลมาเอายตีรุฟิลฮาวาฟะลาตุศดดิกูฮุวะลาตัฆตัรุบิฮิฮัตตาตะอลัมูมุตาบะอะตะฮุลิรรอซูลท่านอิหม่ามชาฟีอีบอกว่าหากว่าพวกท่านเห็นใครคนหนึ่ง หากว่าพวกท่านเห็นใครคนหนึ่งที่สามารถที่จะเดินบนน้ำได้เหาะเหินเดินอากาศได้อย่าได้หลงเชื่อเขาอย่าได้หลงไปกับเขานะอย่าได้รีบเชื่อนะและอย่าได้หลงไปกับเขาจนกว่าว่าท่านจะรู้แน่ชัดว่าคนคนนั้นคือคนที่เคร่งครัดในการปฏิบัติตามแบบอย่างและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นกฎเกณฑ์ที่สำคัญอยู่ที่อะไรอยู่ที่การยึดมั่นในศาสนา อยู่ที่การเชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ดังนั้นกฎเกณฑ์ที่สำคัญ 1. อีมาน 2. ความยำเกรงที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา 3. ความเคร่งครัดในการปฏิบัติตามศาสนาตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามแบบอย่างของท่านรอซูลตามสุนนะห์ของท่านรอซูลว่าเราเคร่งครัดมากเพียงใดทั้งสิ่งที่ศาสนากำหนดว่าจำเป็นจะต้องทำทั้งสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมให้กระทำมุสตะฮับและออกห่างจากสิ่งที่ศาสนาห้ามมิให้กระทำนั่นคือเรื่องของมุฮัรรอมรวมไปถึงสิ่งที่เป็นมักรุฮ์สิ่งที่น่าเกลียดด้วยดังนั้นคนที่เป็นวะลีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องไม่ใช่คนที่ข้องเกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์ยุ่งอยู่กับเรื่องของชิริกมัวเมาอยู่กับเรื่องของชิริกและละทิ้งศาสนาสิ่งที่เป็นวาญิบก็ไม่ทำมุสตะฮับก็ไม่เอาใช่ไหมครับในขณะที่สิ่งที่เป็นมุฮัรรอมสิ่งที่เป็นบาปสิ่งที่เป็นมักรุฮ์ชอบที่จะกระทำฉะนั้นคนที่เป็นวะลีของอัลลอฮฺตะอาลาจะต้องไม่มีคุณลักษณะเหล่านี้ดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับนี่แหละคือคุณลักษณะของคนที่เขารักอัลลอฮ์และคือคุณลักษณะของคนที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักเขานั่นเองขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราและช่วยเหลือพวกเราให้พวกเรานั้นได้เป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงรักและเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่รักพระองค์เพื่อที่เราจะได้รับกับความเอ็นดูเมตตาจากพระองค์และความดีงามทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม